A couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. Mm. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Ooh, ooh, closer than before. And no one knows. Ooh, ooh, that I want you close.
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย
I'm not overthinking feelings. I just need you to know that I want you close. Ooh, ooh, closer than before. I know that we've been.
เช้านี้คือหนาวแล้วนะคะ นี่ได้เอาเสื้อหนาวมาใส่แล้ว เพราะว่าหนาวประมาณสิบองศาค่ะ แล้วก็ลมแรง แต่ตอนกลางวันก็จะแดดออกหน่อยนะคะ แล้วก็อยู่ประมาณสักแบบ สิบเจ็ดสิบแปดองศาไม่ถึงยี่สิบองศา ก็ค่อยรู้สึกถึงบรรยากาศหน้าหนาวขึ้นมาค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะต้องไปที่บ้านแม่น้ำนะ เพราะว่าลูกค้าเขาจะ เอ่อ ออกจากบ้านวันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปทำความสะอาดนะคะ เนี่ยตั้งแต่ให้แมวลงมาอยู่ชั้นหนึ่งอย่างเดียว ไม่ให้ขึ้นไปชั้นสองชั้นสามนะคะ ดูแลง่ายขึ้นมากเลย แบบเช็คจำนวนก็ง่ายอะ นั่งนับแต่ละวันแบบ เอ๊ะ ครบไหมทุกคนอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็แป๊บเดียวก็นับครบนะคะ ถ้าเป็นแต่ก่อนบางคนก็อยู่ชั้นสองชั้นสาม อุ้ยหากันวุ่นมากค่ะ แล้วก็ชั้นสองชั้นสามก็สกปรกด้วยนะ เพราะว่าถ้าขึ้นไปทุกห้องทุกคนก็เดี๋ยวก็ไปไปอ้วกไว้บ้างละ ไปฉี่บ้าง แล้วก็ขนปลิวกระจายเต็มทั้งบ้านนะคะ อันนี้คือสบายมากเลย ชั้นเดียวจบ ทำความสะอาดแค่ชั้นหนึ่งก็คือเสร็จหมดนะคะ ง่ายมาก ก็แบบแหมเพิ่งจะมานึกได้ว่าให้อยู่ชั้นหนึ่งอย่างเดียวพอ หลังจากที่บ้านเละไปแล้ว <laughs> ทั้งสองทั้งสาม นี่พัดลมไม่ต้องใช้แล้วนะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็นละ ไม่ต้องใช้ทั้งพัดลม ไม่ต้องใช้ทั้งแอร์ ไม่ต้องเปิดอะไรแล้ว ความร้อนก็ไม่ต้องเปิด ช่วงนี้ดีสุดนะ เพราะว่าไม่เปลืองค่าไฟ ค่าไฟจะน้อยสุด ไม่ได้เปิดแอร์ เปิดอะไรเลย ยูเนียน หนูไปอยู่ไหนมา เมื่อกี้มัมหม่าไม่เห็นหนูก็ตามหาให้ทั่วเลย ก็คืออยู่ฝั่งนี้ สิบสาม ตัวนะคะ และอีกสองตัวคือน้องคานกับลูมิอยู่ที่ห้องทำงาน อะไรครับเวล มาทำงานทำการกันต่อค่ะ ก็ยังคงเคลียร์งานอยู่บ้านนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนเหมือนเดิม สักอาทิตย์หน้าก็ไม่รู้ว่าจะเคลียร์งานเสร็จแล้วก็ไปทำบ้านได้หรือยังนะคะ แต่ว่าพรุ่งนี้กับมะรืนต้องไปทำความสะอาดค่ะ ก็จะไม่ว่างอีกแล้ว เลยต้องรีบเคลียร์งานคอมวันนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ แต่ไม่น่าจะเสร็จ นี่วันนี้เขาป้าป่าเขาเลิกงานเร็วนะคะ เลิกตั้งแต่ตอนเที่ยงค่ะ ก็เลยมาถึงบ้านแล้วค่ะเนี่ย เดี๋ยวริคุไปส่งริคุที่บ้านเพื่อนนะคะ แล้วมีอ่ะเมื่อกี้คุยกับเอ่อนายหน้าขายบ้านที่จะขายบ้านให้ลูกค้าค่ะ เขามาหาที่บ้านมาอธิบาย ก็เดี๋ยวทีนี้เราก็จะไปที่บ้านแม่น้ำนะคะ ไปคุยให้ฟังอีกทีนึงว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างในการจะซื้อบ้านญี่ปุ่น ไปรถป้าป่านะคะ ไปป่าไปส่ง ริคุไปลูกไป เดี๋ยวไปส่งริคุที่บ้านเพื่อนก่อน แล้วก็ไปส่งบีที่บ้านแม่น้ำ
And no one knows ooh, that I want you close.
เนี่ยไม่ได้มาบ้านแม่น้ำหลายวันเลยนะคะ เดี๋ยวให้ป้าป่าส่งแล้วเดี๋ยวบีเข้าไปคุยแล้วเดี๋ยวให้ป้าป่าไปรอ ส่งลูกค้ากลับเมืองไทยเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็จะมาเคลียร์บ้านกันนะคะ เพื่อต้อนรับลูกค้าวันที่สิบนี้ค่ะ โอ้โห แต่ก็คือสภาพสะอาดมากๆเลยค่ะ เราไม่ต้องทำอะไรมากเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ค่อยมาดูดฝุ่นมาถูพื้นค่ะ วันนี้ดูคร่าวๆก่อน เคลียร์คร่าวๆ สะอาดมากๆเลยค่ะ ทุกอย่างคือแบบเหมือนไม่ได้ใช้เลยอะข้างบนนี่คือไม่ต้องขึ้นไปทำอะไรนะ เพราะว่าไม่ได้ใช้ด้านบนนะคะ เดี๋ยวเราเอาผ้าปูที่นอนแล้วก็ผ้าห่มกับปลอกหมอนไปซักค่ะ เอาไปซักวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้จะได้เอามาใส่เตรียมพร้อมนะคะสำหรับลูกค้า คือผ้าห่มอันนี้นะคะ เราสามารถเอาไปซักในเครื่องซักผ้าได้ทั้งอันเลยค่ะ ก็เอาไปซักเลย ชั้นสองนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเตรียมที่นอนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแขกที่จะมาพักวันที่สิบนอนใช้ชั้นสองด้วยค่ะ มาเตรียมที่นอน ห้องนี้ต้องวางที่นอนสอง สองที่นะคะ เป็นห้องใหญ่หน่อย ห้องก็เท่ากันหมด แล้วก็มาทำผ้าปงผ้าปูให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้มาลืนช่างมาเปลี่ยนแอร์ค่ะ บ้านก็เหลือไว้สองที่นอนนะคะ แต่คือแบบสะอาดมากๆเลยอะ แทบแบบไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้มีค่อยมาทำต่อนะคะ พอมีคนอยู่ค่ะ มันรู้สึกบ้านแบบหายอาการร้างไปเลยนะคะ เหมือนไม่ใช่บ้านร้างมาก่อนเลย มีเหมือนกับว่าเป็นแบบกลายเป็นกลิ่นที่ว่ากลิ่นบ้านที่มีคนน่ะ อันนี้ดีมากเลย ก็อย่างว่านะบ้านร้างพอมีคนมาใช้ชีวิตอยู่ มันก็กลายเป็นบ้านที่มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะ
Closer than before. And no One knows. Ooh, that I want you close. I'm not.
เดี๋ยวแวะซื้อโอเบนโตะกลับบ้านก่อนนะคะ ที่ร้านฮอตโตมอตโตะค่ะ ร้านขายโอเบนโตะโดยเฉพาะ อืม ซื้อได้เรียบร้อยค่ะ คือร้านเบนโตะอันนี้ก็จะถือว่าเป็นแบบร้านราคาย่อมเยานะคะ นี่ซื้อหกกล่องนะคะ เผื่อใครจะกินเพิ่มอีกกล่องหนึ่งก็ประมาณ สี่พัน เยนค่ะ มามากลับมาแล้วลูก มาม่าซื้อมาให้หนูเรียบร้อยค่ะ ซื้อมาให้หนูก็คือแกงกะหรี่กับ
激辛。
กับอะไรนะคาราเกะแบบเผ็ด
ペ
อืม แล้วนี่รีบไปเอาถุงมือมาจากไหนเนี่ย
ペ
เอามาใส่เลย
これさ。
นี่ค่ะ สั่งเป็นข้าวกับซุกี้ยากินะคะ มันมีเฉพาะช่วงนี้ เพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าหนาว เขาก็จะมีเป็นแบบอุ่นๆนะคะ พวกแบบซุกี้ยากิอะไรอย่างงี้นะคะ ริคุกลับมาบ้านแล้วค่ะ เดินมาเอง เพราะว่าตอนแรกว่าจะไปรับแต่แม่
違うよ。
แม่เข้ามาส่งเหรอ อ๋อ แม่เพื่อนมาส่ง เพราะว่ามาหมาไปรับหนูไม่ทันไง เขาส่งข้อความมาบอกว่าให้ไปรับห้าโมงครึ่งมันเลยไม่ทันนะลูก ตอนแรกริคุบอกหกโมงไง หนูลืมเหรอว่าเพื่อนหนูต้องไปเรียนเปียโน หนูลืมว่าเพื่อนต้องไปเรียนหรือเปล่า เขาก็เลยมาส่งให้ถึงบ้านเลย โชคดีไป เพราะว่ามันมืดมากแล้วแหละ มืดตึ๊บเลย อ่ะ หนูกินอันนี้ลูกมาซื้อมาให้ เป็นทงคัตสึนะ กับคาเร เพราะว่านี่มันมีแบบผงเผ็ดให้ด้วยไม่รู้เผ็ดจริงไหม
かね。
ตัดผมกัน ตัดผมแล้วใช่ไหม ผมยาวแล้วเนาะ ว่าไหม ไปตัดผมกันประมาณวันอาทิตย์ละกัน แม่หมาน่าจะว่าง เดี๋ยวดูก่อน เลิกเล่นเกมก่อนต้องกินข้าวก่อนนะเดี๋ยวแม่หมาต้องว่านะ
わかりました。わかりました。
แล้วเอาโทรศัพท์มาให้แม่หมาด้วย
え
ยืมของแม่หมาไปอ่ะ
あ、うん。はい、わかります。食います。
อืม อะไร
うん。
อร่อยไหม
うん。
นะเวอร์ข้าวร้อน
絶対カレーが、え、なんもないんだけど。
เขาไม่มีมันเป็นแบบคาเลเฉยๆไง ก็กินกับทงคัตสึไง กินข้าวที่แล้วอิ่มข้าวเหรอ นี่มันหนูกินตอนเที่ยงนะ หนูอิ่มถึงตอนนี้เหรอ
学校でカレー食った、多分。カレーうどん食った。
อ๋อ หืมกินข้าวอะไรที่โรงเรียน
カレーうどん。
คาเรอุด้ง วันนี้แม่หมาก็ซื้อคาเรมาให้หนูเนี่ยนะ ที่โรงเรียนกินแกงกะหรี่อุด้งมาค่ะ แล้วกลับมาบ้านมาเจอแกงกะหรี่ต่อ เพราะเราไม่รู้ว่าเขากินแกงกะหรี่อุด้ง ก็กินไปแหละกินไป
あ、マジかな。
อืม
カレー食ったか。
หนูหนูก็ไม่ต้องกินคาเลสิ หนูก็กินแต่ทงคัตสึก็ได้
うん。
พาลีนะกับเลโอไปอีออนนะคะ ไปซื้ออะไรนะลูก ที่กระโดดเชือก เดี๋ยวเอาผ้ามาซักไว้ก่อนเลยนะคะ ระหว่างที่เราจะไปอีออน โอเคลูก เดี๋ยวเรากลับมารับกันปะ ไปกัน ตอนนี้ ตอนนี้คืออากาศหนาวมากเลยนะคะ แต่ดูเด็กสองคนนี้แต่งตัว ไม่ได้แบบหนาวกับเขาเลย โอ้โห ตอนนี้มันเก้าองศานะลูก ไม่ถึงสิบองศาแล้วดูเสื้อผ้าแต่ละคน
おさ、おさって何？
โอ้ย
おさって。マママ
อย่าเล่นกันแรง
ママママ。
ความคริสต์มาสมาแล้วค่ะ โอ้โห น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
あれ
อ๋อ เขากำลังเริ่มจัดแล้วคริสต์มาสลูก ของกินของเล่นอะไรเนี่ย
いく
นี่ขู่ว่าไม่มีเสื้อแขนยาวค่ะ อัน อันนี้ไม่เอาหรอก อันนี้ไม่ ไม่หนา เอาแบบหนาเลย
ですね。
ประมาณเท่าไหร่ลูก ร้อยหกสิบไหม ไม่ได้หรอ ต้องร้อยห้าสิบหรอ ซื้อเผื่อนิดนึง เผื่อใส่ปีหน้าด้วย ไม่ได้หนูต้องใส่ร้อยห้าสิบจริงๆด้วยอะ
ママ来て来て。
บอกว่าหมาชอบตัวนี้ใช่ไหม ใช่ หมาชอบ
バスで。うん。
อืม เอาตัวนี้ตัวหนึ่งเนาะ ตัวนี้โอเค แล้วเขาบอกเขาชอบสีนี้นะคะ เนี่ยเหมือนตัวนี้เลย
じゃあ、ズボンね。
กางเกงหนูมีที่บ้านตัวหนึ่งแล้วเนาะ อีกตัวหนึ่งเป็นสองตัวก็พอ อืม ก็ได้นะ
ママ、ディナーは？
ลีนาก็บอกขอหาเสื้อแขนยาว ลีนาเสื้อหมีไม่รู้เสื้อหมีข้างหลังน่ารัก หมาชอบ
ママ。
ไม่เอาอีกแล้ว อุ๊ย ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้น่ารัก
すぐ見つけ
อุ๊ย ค่อยๆหา ก็ได้ค่อยๆหา เอาแล้วนี่อะไรเนี่ย โอ้โห โอ้ย เออ คือตอนนี้นะคะ คุณยายแบบอาการไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่า อืม ต้องใส่ท่อช่วยหายใจค่ะ เพราะว่ามีเสลดติดอยู่เยอะนะคะ
やったかさ、これいいね。
อืมก็ไม่รู้ว่าจะต้องยังไงต่อไป อาจจะต้องเจาะคอหรือเปล่าอะค่ะ
温かい。
อืม บอกให้นะเสื้อนี้ก็ไม่เอานะคะ น่ารักน่ารัก ลูกมา
え、どうしよう。
อันนี้เขาบอกลิคุเลือกให้นะคะ
めっちゃシンプル。
อยู่ดีก็มาเลือกสีแดงให้น้อง
シンプル。
<laughs> เอามามา
シンプル。めっちゃシンプル。うん。はい、それね。男よ。男よ。これ、やろう、かぶ。出せ。これいこう。うん。茶色。えーと、えっと、灰色。イメージですね。えっと、はい、何ですか？えっと、猫で、は茶色で、茶色じゃ、これと、茶色。
ตอนแรกนะว่าจะไม่เดินมาด้วยจะให้ริคุกับลินะแบบเอาเงินแล้วก็ขึ้นมาซื้อที่กระโดดเชือกเองเพราะว่ายังแบบรู้สึกอืมไม่ค่อยอยากจะแบบออกมาไปไหนอะค่ะ แต่ก็เออเขาบอกว่าให้ม่าหม่าเดินมาด้วยก็เลยมากับเขา
ママ、軍手縄跳び買っといて。
ก็พูดกันตรงๆว่าแบบเห็นรูปที่คุณตาส่งมาแบบใส่ท่อหายใจก็รู้สึกแบบอืมกลัว แต่ก็แบบไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราต้องเข้มแข็งให้มากที่สุดอะค่ะลูกรีบซื้อรีบกลับบ้านกันปะ
違う、これ買ってきて。
ひゃくきゅうじゅうはちえん。にひゃくにじゅうはちえん。
ร้านมิสเตอร์โดนัทนะคะเด็กๆอยากกิน เอาคนละอันพอลูก มีให้เลือกน้อยนะคะ ของที่เขาเหลืออยู่มีเท่านี้เอง มาเอาผ้านะคะ ซักเสร็จเรียบร้อยแล้วเราพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe ด้วยค่ะ จ้าเน่
Couple hours from Japan, would you stay awake? I'm losing touch of who I am when you're far away. And I feel like I'm running in circles around you. Mm. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. Ooh, ooh, closer than before. And no one knows.